สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานแข่งสเก็ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือ warm ไปแล้วแล้วก็แข่ง
ปีนี้มากี่คนคะ
มาหลายคนค่ะ มาสี่คน
สี่คน ปกติกี่คนคะ
ปกติมาเป็นยี่สิบนะ รอบนี้เหลือน้อย
โดนเท
โดนเท
นี่คือ จิงโจ้แม่ลูกอ่อน เดี๋ยว คืออะไร เจ้าแมว ตื่นเต้นไหมลูก มีความเป็นดักแด้ อ่า ลูกสาวครูเนฟจะลงลาแล้วนะคะ โอบาทำไมตัวสั่นจังเลยลูก อ๋อเย่ ดูโพสแต่ละคน แม่ใส่สูตรก่อน สังเกตจากตา ตอนนี้เป็นเวลา ตีสามละ เย็บชุดจัสมินเสร็จแล้ว ทำสีก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาติดเพชรให้จัสมินกันนะ ไม่ไหวแล้ววันนี้ Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงยี่สิบแปดแล้วเนาะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาสองวัน ก็ วันนี้ก็งานเช้าอีกเนาะ ติดเพชรให้จัสมิน <sighs> ไปทำงานกันเถอะ ถึงเวลาเอาชุดที่เราทำเมื่อวานออกมาลงสนามแล้ว ยังยังไม่ให้ดู <laughs> ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นมากค่ะ
จัสมินลงไปแล้ว
เริ่มโปรแกรมเลยจ้ะ
พร้อมไหมคะลูก
อานี่
คนต่อไป
คนที่สอง
It's quite alright, I love you baby.
ไม่ใช่เพลงตัวเองเลยนะเนี่ย
Please welcome ลดาแขวัฒนาระอัมพร.